เขามาเล่นเขาว่าเขาไปโรงเรียน
โอ้
เขามาสอนให้ฟัง
เออ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ เอฟ ซี ครับตามแนวทางของพ่อแสนครับ เอฟ ซี ผมเลขพ่อแสนงวดที่ผ่านมา อ่าผีพอมาบอกผีแม่เพิ่นมาบอกนะครับเนาะ มาปลุกให้ไปซื้อเลขครับ เอฟ ซี ผม อ่าบักลาบักลาลูกไทยแม่ไม่ยังละพ่อว่าสั่นว่านะครับเนาะ ไปซื้อเลขลูกไปซื้อเลขว่าสั่น ให้ซื้อตัวใดละพ่อสั่น หนึ่งหนึ่งเก้าเด้อว่าสันว่าครับ เอฟ ซี ผม <coughs> เอาหัวลงกับหนึ่งหนึ่งหกว่าสันว่า ทางแม่เพิ่นตอบขึ้น อย่าลืมซื้อหนึ่งหนึ่งเหล่าสันนะซื้อหนึ่งหนึ่งน้ำแน่ว่าสันว่าครับ เอฟ ซี กับผมที่ไปที่มาที่มาตามพ่อแสนนะครับเด้อ เอฟ ซี กับผมเพราะว่าพ่อแสนเพิ่นอ่าบอกไว้คักเนาะครับเนาะ อ่าเพียงว่าเพิ่นก็ได้ครับเพราะว่าเพิ่นซื้อไว้ที่แรกเพิ่นก็ให้เบิ่งอยู่ครับ เอฟ ซี ผมเพิ่นก็ได้หลายอยู่นะครับ เอฟ ซี ครับผม เอาบาดนี้ก็สิมาตามแนวทางของพ่อแสนครับ เอฟ ซี ผมก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อแสน เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี กับผมนะครับเนาะ พ่อแสนตามหาอยู่บ้านบ่เจอครับก็เลยต้องมาตามหาคาเพิ่นมาอยู่ในวัดนะครับอยู่ทางวัดพี่ครับ เอฟ ซี ผมก็เลยนำเพิ่นมานะครับ เอฟ ซี ผม อ่านี่ ก็อ่าเพิ่นบอกว่า ไปเห็นเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่าเขาว่าถ่ายอยู่วัดเด้อว่าสั่นครับ เอฟ ซี ผมเพิ่นสียางมาว่าสั่นก็ตั้งกล้องถ่ายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม เอา อ่า เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับขั้นพ่อแสนเพิ่นได้ฝันนี่แม่นนะครับ เอฟ ซี ผมแต่ว่าส่วนหลายของเพิ่นสิเป็นเลขสองตัวนะครับเด้อ ขอเน้นนะครับเด้อว่าเป็นเลขสองตัวมางวดนี้เพิ่นสิฝันอย่างไรนะครับเนาะผีคือคนมาบอกเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผมไป ตามไปครับ เอฟ ซี ครับไปฟังพ่อแสนเพิ่นสิบอกสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม เอามาแล้วครับมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมกำลังมาพอดีครับ เอฟ ซี ครับ
กูเขียน เก็บไว้ครู่ให้ครู่ตอบครู่ก็บ่ตอบว่าซั่นบักนึงว่า
อันว่าจะได้ก็พอ
ฝันว่าเด็กน้อยบางนึงมันว่ามันเขียน
เขียนเลข
เออเขียนเลขเจ็ดไว้หั่น
โอ้
ให้ครู่ตอบครู่บ่ตอบบักห่ามึงว่าซั่น
เออ
บักนั้นเลยว่า กูเขียนเลขหนึ่งไว้ก็บ่ตอบคือกันดิว่าซั่น
เออ
อุ้ย บ่เป็นท่าครู่ว่าซั่น
โอ้
มันมีก็จะมีสามเจ็ดตัวอาจารย์
เฮ้
ตอนนั้นล่ะ
ว่าจะไหนก็
ขันมันมีมันมีสามเจ็ดตนตัวมันบ่ตอบเฮาว่าซั่น
เอ้า
ครู่บ่ตอบ
ผู้หนึ่ง เอ่อไปเขียนเลขใส่กระดาษไว้บ่
เออเขียนเลขหนึ่งไว้ว่าซั่น
เออ
บางนั้นเขียนเลขเจ็ดไว้ครูบ่ตอบจักคนเลย
เออ
บางนั้นเลย มันเหี่ยวว่าซั่น
เออ
คันมีมีสามเจ็ดตอนนั้นล่ะตอนนั้น
เด็กน้อย
เออเด็กน้อยสองคนเออนักเรียน
เด็กน้อยนักเรียนบ่ โอ้สองคน
เออ
เขามาหาพ่อศูนย์เออเออพ่อศูนย์ได้ยินเขาเว้า
ผมเนี่ย
โอ้พ่อพ่อแสนได้ยินเขาเว้า
ครับ
เออเอาบาดนี้สับสนพ่อศูนย์
เท่านั้นล่ะ
โอ้พ่อแสนได้ยินเขาเว้ากัน
ครับ
ย่างไปเห็นเขาตีให้ยังไง
เขามาเล่นเขาว่าเขาไปโรงเรียน
โอ้
เขามาสอนให้ฟัง
เออ
นะ
อืม
โอ้แปลกอยู่เด้อว่าซั่นว่า
เออ
บ่ทันซื้อ
โอ้เขามาสอนให้พ่อแสนฟัง
ครับ
อ่า
ครูบ่ตอบเขาจักคนว่าซั่นเขาว่า
โอ้หมายว่าเขาเขามานั่งเล่นอยู่นำพ่อแสนติจังไดนั่งเล่นอยู่บ้าน
เขามายืนอยู่หนทางหน้าบ้าน
โอ้ มาเล่นอยู่หน้าบ้าน
ครับ
อ่าพ่อแสนอะไรได้ยินเขาเอากัน
เออเว้ากันว่า
อืม
เด็กน้อยยังได้มานี่ว่าซั่นผม
เออ
แนมไปเห็นเด็กน้อยสองคน
โอ้บัดหูจักเขาบ่บัดเด็กน้อยซุมัน
อืมบ่รู้จักจักคนจักแม่นคนบ้านใด
โอ้บ่เป็นคนในบ้านเจ้าของเลย
บ่แม่นคนบ้านเฮานี่ดิ
พ่อแสนว่าเป็นผีบ่
อะ มันเป็นเด็กน้อยก็มันจะเป็นอีหยังกับมา
โอ้แต่ว่าเห็นบ่เห็นเป็นผีเห็นเป็นเล็กน้อยเป็นคน
เออเป็นนักเรียน
โอ้
ใส่ชุดนักเรียนพร้อมเด้
โอ้
มันแปลก
อืมพากันเรียนอยู่
แต่ว่าเออแต่ว่าผมก็สิซื้อซื้อหยังก็สิซื้อแม่มันสามเจ็ดตัวมันว่านี่
อืม เอ้าตัวหนึ่งกับเจ็ดบ่ซื้อติ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบ่ซื้อหัวมันดอก
โอ้
มันเว้ามันครูบ่ตอบมันจะคน
โอ้
นะ
ครูบ่ตอบมันจะคนพ่อแสนก็เลยว่าเอาตัวมันบอกนี่ล่ะว่าติ
เออผมคิดว่าสิเอาตัวมันบอกนี่
เออ
มันออกออกสามเจ็ดแล้วว่าซั่นไปไปหนีเฮาครูบ่ตอบนี่ว่าซั่น
โอ้ โอ้คำมัน
พากันหนีเอาจริงๆซะ
คำมันออกก็ออกสามเจ็ดนี่ล่ะว่าติ
เออ
เออ
โอ้ฝันแปลกจุกเลย
ห้วยเอาไว้นำแหน่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ได้
บ่บ่บ่
บ่ <laughs> เฮ็ดจังได๋บ่มักติ
บ่มักว่าเขาบอกจังซั่นครูก็บ่ตอบ
เออ
คันครูตอบจักครูหนึ่งก็สิ เล่นมันละแหม
เออ โอ้ครู
แต่ว่าผมฟ้าวมันลงไปเบิ่งเขาแก่เฟียง
โอ้ฟ้าว ฟ้าวสิไปซื้อเลขซิบ่
บ่
สิไปสิไปไส
เบิ่งเขามาแก่เฟียงมาให้จ้างเขา
โอ้จ้างเขาแก่เฟียงใหม่ให้งัว
จึงขึ้นมาซื้อ ครับ
อืม
คนเขาขายเลยเขาก็ย่างไปล่ะ
ดิเอาไว้แล้วบ่
บ่ทันเอาขึ้นมาเอานี่ล่ะ
โอ้บ่ทันเขาว่าเถาะ
เออลงลง้
โอ
ลงไปกัน
เออ โอ้เอาฟ้าวฟ้าววันนี้ฟ้าวสิได้ไปซื้อเลขว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับผมอืมอืมพูดน่ะเว้าบ่โดนเด้ครับ เอฟ ซี ครับมาเจอพ่อแสนพอดียังย่านบ่พออยู่เนาะครับว่า เอฟ ซี ครับผมอ่าส่วนตัวเลขแนวทางของพ่อแสน ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางอันนี้ก็พอ สิเอาหกสี่มันใส่พอ
คิดว่าสิมัก ตัวนี้ว่านต่อไป
โอ้ โอ้
คิดมักซื่อๆ
ขึ้นมัก
ครับ
หกสี่กับสามเจ็ด
ครับตอนนั้นล่ะ
โอ้หนึ่งเจ็ดนี่เอาไว้นี่เป็นยัง
มัน
เออ
ครู่บ่ตอบ
โอ้คู่บ่ตอบ โอ้ คู่บ่ตอบเลยบ่เอาไว้
เออครู่บ่ตอบ
โอ้
ครู่กับครู่ผีบ้าเด็กน้อยสองคนเขียนก็บ่ตอบ
เออ เออเอาคู่บ่ตอบว่าสั่นเขียนเลขใส่กระดาษไว้หนึ่งผู้หนึ่งเขียนใส่เอ่อ เลขเจ็ดไว้ผู้หนึ่งเขียนเลขหนึ่งไว้บอกให้คู่ตอบคู่บ่ยอมตอบว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับผม ก็เลยพอศูนย์เพิ่นก็เลยว่าอ่า คู่บ่ตอบนะครับเนาะแต่ว่าคำมันออกก็ออกสามเจ็ดแล้วว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับผมเอาก่อนสิเข้าไปเอ่อนั่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี กะเดี๋ยวอ่าสิเขียนเลขให้กับ เอฟ ซี ก่อนครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่า ฟ้าวอะไร บ่ทันนะครับเนาะเออเพิ่นฟ้าว ฟ้าวสิไปซื้อเลข โอ้ อืม ฟ้าวสิไปซื้อเลขว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับผมเนี่ย ขออนุญาตจากข่าวเด้อครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้พ่อแสนนะครับเด้อคืองวดที่แล้ว พอเพิ่นมาบอกนะครับเนาะ อ่าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหกเพิ่นก็เข้าสองตัวครับ เอฟ ซี ผมหนึ่งหกครับ เอฟ ซี ผมงวดนี้ เด็กน้อยมาเขียนเลข ใส่กระดานให้คู่ตอบคู่บ่ตอบว่าสั่นผู้หนึ่งเขียนเลขหนึ่งผู้หนึ่งเขียนเลขเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับผม บอกให้คู่ตอบคู่กับบ่ยอมบ่ตอบว่าสั่นว่าครับ เอฟ ซี ผมเอ้าว่าสั่นคำมันออกมันก็ออกสามเจ็ดเท่านั้นละว่าสั่นครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าละก้อนสิไปเพิ่นฟ้าวเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ย่างไปครับ เอฟ ซี ผมย่างไปแล้วพอเพิ่นก็ว่าคำมันซื้อก็สิเป็นซื้อสามเจ็ดกับหกสี่ ว่าสั่นครับ เอฟ ซี ผมตัวเพิ่นมักเนาะครับเนาะ อ่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมักกะจัดขัดกับพานนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมสำหรับคลิปนี้ แนวทางแนวทางของพ่อแสนนะครับเนาะหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดหกสี่เม็ดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีมากครับผม